ที่อำเภอคงฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะ เปิดโรงพยาบาลสนามอำเภอคง รองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่ต้องการจะกลับมารักษาใกล้บ้านนะคะ โดยนายกอบชัยบุญอรณะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็ได้ร่วมตรวจสอบความพร้อมนะคะ แล้วก็เปิดให้บริการโรงพยาบาลสนามอำเภอคง ใช้อาคารศาลาหลวงปู่คงวัดตะเคราะห์อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะ ผู้ที่มีภูมิลำเนานะคะ โดยเฉพาะอำเภอคง เป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวนะคะ ที่มีอาการไม่ได้รุนแรงหรือว่าไม่ได้มีอาการ และไม่มีโรคประจำตัวด้วยค่ะ สามารถที่จะรองรับผู้ป่วยได้ทั้งหมด สามสิบห้า เตียงด้วยกันค่ะ
โดยอาคารหลังดังกล่าวนะฮะคุณผู้ชมครับอยู่ห่างจากแหล่งชุมชน มีห้องน้ำแยกจากตัวอาคารเจ้าหน้าที่ก็ล้อมรั้วด้วยสังกะสีแยกส่วนป้องกันการเข้าออกอย่างเข้มงวดนะครับ ก็ใช้งบประมาณจากหลายส่วนฮะโดยเฉพาะทางเทศบาลตำบลเมืองคง แล้วก็งบของสปสชนะฮะ
ค่ะ
มีทหารจากค่ายสุรธรรมพิทักษ์เจ้าของกิจการผู้ประกอบการประชาชนในพื้นที่เนี่ย ร่วมใจนะฮะคุณผู้ชมครับเข้ามาช่วยนะฮะทั้งบริจาคทรัพย์แล้วก็กำลัง นะฮะเพื่อซื้อสิ่งของจำเป็นต่างๆที่ใช้ในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ครับ
ค่ะ ในส่วนทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะคะ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลอำเภอคง ร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขเทศบาลตำบลเมืองคง ในการจัดเจ้าหน้าที่ผลัดเปลี่ยน ดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวด้วยนะคะ ซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ท่านบอกว่าสืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดปัจจุบันเนี่ยทวีความรุนแรง ทั้งก็ยังไม่สามารถจะควบคุมการแพร่ระบาดให้อยู่ในวงจำกัดได้ประกอบกับจังหวัดนครราชสีมาค่ะ มีนโยบายรับผู้ติดเชื้อที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ต้องการที่จะกลับมารักษาตัวเองที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน ทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมา และคณะกรรมการศูนย์บริหารราชการฉุกเฉิน การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า นะคะ จึงได้มีการพิจารณาให้จัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามในทุกอำเภอค่ะเพื่อที่จะรองรับการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อดังกล่าวนะคะ